สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้นักเตะ TOTY เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
จากรูปนะครับด้วยความที่รูปมันไม่สามารถที่จะดูได้ทุกอนูขุมขนนะฮะประมาณนี้ นี่คือ 11 ผู้เล่นนะครับผมที่เป็นตัวจริงนะครับเขาเรียกว่าตัวนักเตะ UTOTY หรือว่านักเตะ Ultimate นะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งในนักเตะเหล่านี้ก็จะมีนักเตะนอมินีเข้ามาร่วมด้วยนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนักเตะไอคอนนะครับ ในไอคอนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นไอคอนอีเวนต์นะจะบอกว่าไอคอน Prime ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอเรียกเป็นนักเตะไอคอนอีเวนต์ของ TOTY แล้วกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยโรนัลโด ฟานเดอร์ซา แจซินโย เน็ตเวด แอชลีโคนะครับ ก็หลายๆตำแหน่งก็มีความน่าใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือหน้าตานะครับ อันนี้คือ N1 นะครับ N1 ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เป็น Virgil van Dijk นะครับ ที่จะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับในหน้าหลักนะ ซึ่งก็น่าจะ สลับกันไปกับคนอื่นนะครับ เข้ามาในกิจกรรมนะครับมันจะมี TOTY Main นะครับ Nominee Part A B C D นะครับ ก็ไปทุกกลุ่มนะครับ กิจกรรมมีอยู่ที่ 35 วันนะ นั่นหมายความว่าอยู่ที่ 5 กลุ่มนี่ครับ A B C D E น่าจะอยู่ที่กลุ่ม E นะครับในกลุ่ม A นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ครับผม นี่คือกลุ่ม A นะครับ เพราะว่าในกลุ่ม B กลุ่ม C อะไรพวกนี้มันไม่สามารถเปิดได้ในทันทีนะครับ มันจะเปิดได้ทุกๆสัปดาห์นะครับ นอมินีกลุ่ม A มีใครบ้างเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ นอมินีนะครับ โดยปกติเราจะได้ยินในส่วนของ <laughs> เกี่ยวกับการ เลือกตั้งใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้ได้หลากหลายกลุ่มนะครับ นอมินี A นะครับ ประกอบไปด้วยนักเตะเหล่านี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูรูปเลยแล้วกันครับ มีจูดเบลลิงแฮมเอเดสันครับ เคน คิมินเจ ชาก้านะครับผม เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส เวิร์ดนะครับ เวียตนะ น้องๆบอกอ่านว่าเวียตพี่ โมดิชนะครับ ฟิมปงนะครับ ถึงไหนละ เมื่อกี้ เบนเซม่าก็มีนะ นี่ เบนเซม่า จอห์นสโตนนะครับ เตโอเอนองเดสนะครับ ฟิมปง 92 ก็มี เคียซ่านะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท้ายๆนะ อันนี้คือนอมินีกรุ๊ป A ก่อนนะครับผม กรุ๊ป A มีเห็นจูเลียนบานไหมจูเลียนบานตรงนี้นะครับผม คูโบ ซาวิดก็มานะครับผม ซาวิด 88 ครับ RCM ก็มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มิโตมะ เบอร์ดี้นะครับผม มูอานี่ 86 โกโรวินนะครับ ซาเน่ โอเพนด้า ชาก้า นาวาสนะครับ กาเซีย โอตาเมนดี้นะครับประมาณนี้ในกรุ๊ป A ก็จะเห็นหน้าค่าตาในกรุ๊ป A ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถามว่าเปิดแพ็คมีโอกาสไปกรุ๊ปอื่นไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในกรุ๊ป A เอาตรงหน้าก่อนนะครับกรุ๊ป A มีประมาณนี้นะครับ มันจะมีแต้มสำคัญสำคัญนะครับเขาเรียกว่า TOTY Ticket แล้วก็แต้มสายฟ้านะครับ TOTY Ticket นี่คือเป็นตั๋วแบบที่สามารถเปิดได้ทุกที่นะครับนะประมาณนี้ ก็ใน Challenge Road A นะครับ ประมาณนี้ครับผม จะมี skill game นะครับ ตรงนี้ครับผม เนาะซึ่งวันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเล่นได้เท่าไหร่เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าวันละเท่าไหร่อาจจะวันละ50มั้งไม่แน่ใจคุ้นๆนะ คุ้นๆว่าเขาแจ้งว่าอย่างนั้นครับเนี่ย จะมีตรงรูป 50 ให้ดูเนาะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปคำนวณอีกทีนึงนะครับนะมาคุยคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ skill game ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่า guarantee reward นะครับ ถ้าคุณเล่นครบ 20 ครั้งเนี่ย guarantee reward อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อันนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น milestone แล้วกันเนาะไม่รู้จะบอกว่าไงดี เป็นการเดินแต้มแล้วกันครับTOTY token TOTY token bundle อาจจะมีให้แลกเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ นักเตะที่เนี่ยครับ ที่ทาง EA เขาให้ฟรีนะ ส่วนใหญ่นะที่เป็นแต้มทางนี้นะครับ เรามี part A เนี่ย ขายไม่ได้นะ แต่ส่วนที่ขายได้คิดว่าน่าจะเปิดในแพ็คนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผมซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆ สัปดาห์นะครับ ในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับ แต่ต่อจากนี้ไปครับจะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับ ซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละ 50 บาทนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับเก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับ บางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับ รับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม แค่สมัครสมาชิกครับ ก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนี่ครับเจอกันครับผม
ส่วนที่ขายไม่ได้ก็เนี่ยครับสามารถแลก ในกิจกรรมได้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการที่เป็นนักเตะที่แลกซื้อขายได้เนี่ยคงจะต้องเปิดในแพ็คเอานะครับเนาะมีเพชรให้เปิดด้วยนะครับ อ่ะต่อมาครับผมก็จะเป็น นาบาสนะครับ แล้วก็มีตัวมะเนาะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ก็จะมีแต้มให้ลงให้แลกนะ ถ้าใครไม่อยากได้ 2 คนนี้ก็สามารถที่จะใช้แต้มแลกนะครับ ก็โอกาสที่เราจะได้นักเตะก็ประมาณนี้ครับ81 97 อะไรประมาณนี้ครับผม 1 ตัวเนาะถ้าไม่ต้องการนักเตะที่ ซื้อขายไม่ได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็มีมัชเชลาโน่ให้ดังนั้นนั่นหมายความว่า 5 สัปดาห์เนี่ยมีมัชเชลาโน่แน่ๆใน nominee part ต่างๆเนี่ย5ตัวแน่นอนนะครับ Part A นะครับ คือขั้น Ultimate หรือว่าขั้น สุดท้ายนะครับ หรือว่าท้ายซอยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเรียกไงดีก็มีโมดิชนะครับ มีเบนเซม่ารอเราอยู่นะครับ โมดิช92 เบนเซม่า91นะครับ แล้วก็ตัว 89ถึง92ถ้าเป็นเบนเซม่ากับโมดิชเนี่ย ถ้าแรกแล้วเนี่ย สองคนนี้ เป็นนักเตะที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะ ถ้าใครต้องการความซื้อขายได้ก็ตรงเนี่ยครับช่อง 3 89ถึง92นะครับ แต่ว่ามันก็การันตีได้แค่นี้แหละนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ 11 ตัวจริงนะครับ แล้วก็ TOTY 12 player หมายถึงว่านักเตะคนที่ 12 เนี่ยให้ดูตรงนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าเป็นใคร โมซาร่าเออใช่ใช่เป็นโมซาร่าใช่ครับ นักเตะคนที่ 12 ก็คือโมซาร่านั่นแหละนะครับ เนาะอ่ะ ก็มันมีดีเบตกับโรนัลโดกับโมซาร่านะ เหมือนโมซาร่าจะได้นะครับ ใน TOTY รอบนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ คิดว่าโรนัลโดก็น่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ชื่อชั้นของโรนัลโดยังขายได้นะ จะเห็นว่าตัว 95 ตอนนี้ striker โรนัลโดก็ยังแพงอยู่นะครับ ตามนี้ครับนักเตะ Ultimate นะครับ OVR สูงสุดคือ 97 นะครับ OVR น้อยสุดก็คือ 94 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลิซอนกับฟิมปงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับนักเตะ UTOTY นะครับในช่องนี้ครับเนี่ยเห็นไหม UTOTY นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำตามเงื่อนไขนะครับผม ถ้าทำมีลุ้นนักเตะ 85ถึง95 นั่นเองครับนะ นอกจากได้นักเตะ 85ถึง95 ได้เงิน ได้การเปิดแพ็คได้เพชร2 200 ได้เงิน100,000นะ พวกนี้ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่ครับ นี่นักเตะของฟรีของแท้แน่นอนครับ UTOTY Reward นะครับผม คือเราสามารถที่จะได้ของฟรีที่แน่ ๆ เลยนะครับ ไม่อดิซอนก็ฟิมปงนี่แหละนะครับ แต่ว่าต้องทำกิจกรรม ตลอดนะ ต้องขยันทำกิจกรรมนะครับผม เนาะอดิซอนหรือฟิมปงนะครับได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ย สายฟรีนะครับ ตัว 94 ได้ชัวร์ๆ1ตัวเนาะ แต่ถ้าไม่อยากจะได้อลิซอนฟิมปงนะครับ เราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยน ตรงช่องที่ 3 ได้นะครับช่องที่ 3 ก็เป็นนักเตะที่สามารถซื้อขายได้เนาะ ก็ตามดวงเลยนะครับถ้าอยากจะได้ชัวร์ๆนักเตะ TOTY ก็เนี่ยอาริซอนฟิมปงนะครับ แต่ไม่สามารถซื้อขายได้เนี่ยเซ็งตรงนี้แหละนะครับแหมแจกทั้งทีน่าจะแจกให้แบบซื้อขายได้ไปเลย แต่ก็เนาะถ้าแจกแบบซื้อขายได้ไปเลยตลาดก็น่าจะเละกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับตัว 92ถึง97 นะครับ content 92 nominee U หรือ UTOTY player นะนี่เห็นไหมเขาเขียนไว้อย่างดีเลยนะครับผมว่าจะเป็นตัวนอมินีก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัว ulti นะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับ ชีวิตเลือกได้นะนี่ตัวนี้ Icon Evolution นะครับผมมีนักเตะ3คนให้เราเลือกนะ ตรงนี้ เป็น challenge ย่อมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายกิจกรรมอีกทีหนึ่งพอดีนักเตะ3คนนี้ไม่ว่าจะเป็นคานาวาโรแลมพาร์ดหรือว่าริวัลโลครับเราสามารถเลือกใครสักคนนี่แหละนะครับ เลือกใครสักคนที่เราจะสามารถเคลมได้นะอันนี้ก็คือของฟรีเหมือนกันครับนะเลือกเอาเลยนะครับจะเอากองหลังกองกลางหรือว่า LW ก็แล้วแต่เรานะแต่ว่าในส่วนของ N1 ครับเขาคลิกเข้าไปที่ริวันโดนะดังนั้น คานาวาโรกับแลมพาร์ดก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเป็น challenge นะครับคือผู้เล่นเจอผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นเจอผู้เล่นนะครับ week หนึ่งถ้าคุณชนะ15ครั้งคุณก็มีโอกาสนะ นี่เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ เขาบอกว่า win 40 ครั้งเห็นไหมฮะ0/40เนี่ย win 40 ครั้งเนี่ยคุณสามารถที่จะได้รับของแบบ ไปเลยอันสูงสุดนะซึ่งอันสูงสุดก็คือริวันโด93นั่นแหละนะครับแต่ถ้าเรา win น้อยนะครับผม win 30 ก็ได้แค่ตัว90 win 20 ก็ได้แค่ริวันโด87 win 10 ก็ได้แค่ริวันโด85นะครับถามว่ากิจกรรมมีถึงกี่วันยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกันนะ หมายถึงว่ากิจกรรมที่เก็บไอ้ริวันโดเนี่ยก็คงจะ35วันมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าชนะ40รับไปเลยริวันโด93นะครับ stat ริวันโดเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับในตรงนี้ครับมันจะมี challenge เนาะตามที่บอกไปนะครับเจอผู้เล่นเจอผู้เล่นนะครับเราจะเจอผู้เล่นหรือจะเจอบอทได้ก็ได้นะครับนะตรงนี้มีให้ฟรีวันละ3 Energy นะครับเนี่ยตัว TOTY Energy นะครับเนี่ยเราสามารถเล่นได้วันละ3ครั้งมั้งถ้าไม่รวมการเปิดดูโฆษณาคิดว่าน่าจะมีโฆษณาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆได้วันละ3ครั้งฟรีนะครับ นะตรงนี้ได้ฟรีเนาะนี่ครับอันนี้ถ้าใครแบบรู้สึกโอ้ย จะไปสู้กับผู้เล่นเหรอพี่ผมโอ้ยผมไม่ค่อยถนัดว่ะนี่ครับมาเล่นกับบอทก็ได้ครับบอทก็จะได้ trophy ตรงนี้นะครับได้แค่5นะครับ ได้แค่5เท่านั้นเองนะครับ เนี่ยได้แค่5นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเป็น VSA ล่ะพี่VSA ก็ได้ trophy นะครับถ้าชนะได้10นะครับถ้าเสมอได้5ถ้าแพ้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ มีแค่2รางวัลนี้เท่านั้น เสมอกับชนะนะครับแพ้ไม่ได้นะครับผม ทีนี้ของรางวัลที่ได้เยอะสุดคือ Head to Head นะครับคือมันเป็นกิจกรรมที่ ค่อนข้างที่จะนะ ผู้เล่นเจอผู้เล่นนะรู้กันอยู่เนาะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายทารุณนะครับแต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อนี่นะครับ <laughs> มันเป็นความท้าทายของชีวิตนะ นี่นะได้20นะครับถ้าเสมอได้10นะครับประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถามว่าอยากชนะไหมอยากชนะมากๆนะครับ จะได้ของรางวัลแต้มเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ200นะครับผมเนี่ย200คือได้เปิดตัว 85-97 ด้วยนะครับ นี่น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับนี่หรือว่าถ้าเราแต้มไม่เยอะเนี่ยก็มาเปิดที่ 75-97 81-97 ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึง 200 ก็ได้นะครับนะแต่ถ้า 200 ก็การันตีตัว 85 ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ เนาะใช้แต้ม 200 ได้นักเตะ 85 ถึง 97 1 ตัว อะไรประมาณนี้ โอ้ base player ได้ 12 ตัวเลยนะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูริวันโดกันครับริวัลโดนะครับเท้ายังเป็นแปลกๆอยู่นะทั้งที่เล่นทางซ้ายนะครับผมเท้าขวา 3 เท้าซ้าย 5 นะครับ ไม่รู้จะถูกใจใครหรือเปล่านะ ก็ stat ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวข้ามเร็วไปหน่อยนะครับ skill move 4ดาวนะครับ ถ้าใครอยากจะแลกริวันโดเนาะ stat ก็ประมาณนี้นะครับ ไปพิจารณากันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นภารกิจนะครับ ก็จะมี TOTY เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของรางวัลก็อันนี้ประจำสัปดาห์โทษทีครับประจำวัน นักเตะ 70-88 ค่าเวอร์ชันนะครับ TOTY Quest อันนี้คือ ในกิจกรรมนี้นะครับ มีวัน X อยู่ที่ 35 วันนะครับ ของรางวัลสูงสุดก็คือมาเชลโนนะครับ Ultra Pack นะครับ TOTY Token นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ถามว่า quest มีอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยไปดูกัน มีแค่ 5 quest เท่านั้นนะครับที่ ทำนะไม่น่าจะยากนะครับผม ไม่น่าจะยากนะครับ นี่ตรงนี้ exchange นะครับผม ตรง exchange ตรงนี้นะครับ บางทีX กดแค่มาไม่ทันนะ มันมีเจซินโยด้วยนะ มีเจซินโยด้วยนะครับผม เขาค่อนข้างที่จะไปเร็วมากนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่ามี ตัว TOTY นะครับ มีให้แลก9 85ถึง97 นะครับ no limit ด้วยนะTOTY player no limit นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 88ถึง97 ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยที่ไม่สามารถซื้อขายได้เนี่ยก็ ให้แลก limit ที่ 2 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็น 85ถึง97 ตรงนี้ no limit นะครับผม ที่เหลือก็เป็น mix version นะครับนะประมาณนี้ เขาไม่ได้บอกว่า เงื่อนไขแลกเปลี่ยนมีนักเตะตัวไหนยังไงบ้างนะครับนะ นี่ตรงนี้ครับคือเด็ดสุดเลยนะครับ คือแบบทุกคนว้าวเลยนะครับผม ก็คือในส่วนของ Star Pass นะครับ มีเควินเดอบอยเข้ามานะครับ ก็ ถามว่าดีไหม ดีมากครับผม สามารถได้ค่า CM ที่เรามีอยู่ได้ประมาณหนึ่งนะครับ คือพวกนี้นะ กดราคาเดอบอย 92 ได้นะ เดอบอย 92 ตอนนี้ยัง ราคาถูกลงแล้วนะครับนะ เพราะว่ามีเดอบอย Star Pass มานะครับ ซึ่งดีไหม ดีมากนะครับ ใครที่ไม่อยากจะเติมเงินก็เห็นเดอบอยร่างนี้ก็คือแบบ นะยั่วๆเลยนะครับ อดใจแทบจะไม่ไหวนะครับ ก็ตามที่เห็นไปเนาะมันจะมีช่องที่ 30 ก็จะเป็นอุสมานเดมเบเล่ Star Pass จากรอบที่แล้วให้เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมสูตรเดิมนะครับ แล้วก็ช่อง 60 ก็เป็น เควินเดอะบอยนี่ครับ ถามว่า stat เป็นไงบ้างพี่ ดีกว่าตัว 92 อีกนะครับ คือ speed ดีขึ้นนะครับ การจ่ายบอลดีขึ้นนะครับ นี่ให้ดูตรงนี้ speed ดีขึ้นจ่ายโอ้ดูเอาง่ายนะ คือ stat ดีทุกอย่างเลยครับ stat ดีกว่าตัว 92 ทุกอย่างเลยนะครับ ก็แต่ว่าก็คงจะไม่สู้เดอะบอยตัว 96 97 หรอกมั้งเนาะตัว Ultimate คงจะไม่สู้นะครับ ตัว Ultimate น่าจะแหลมกว่านะครับ นี่ให้ดูตรงนี้ครับผม อันนี้เป็น quest ประจำ Daily Quest นะครับDaily Challenge นะ Daily Challenge มีโอกาสเปิด 80ถึง97 นะครับ ทุกวันนะครับวันละ 2 การ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตรงนี้นะครับ นี่ Weekly Weekend Challenge นะครับ ก็คือ Challenge สุดสัปดาห์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แจกแหลกเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้ การจะโกงเก็งกำไรนี่เริ่มลำบากเลยนะ คือเนี่ยตรง 88ถึง97 มันเป็น mix version นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้มันจะออกเวอร์ชันไหนมากที่สุดนะ อันนี้ก็คือเดาไม่ถูกเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่านะครับแจกเยอะแจกหนักเหมือนกันนะครับ ในตัว TOTY เนี่ยนะครับ เนี่ยน่าจะมาอยู่ที่ 2 วันมั้ง น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับนะ ตรงนี้ก็เตรียมตัวรอไว้เลยครับ ของแท้แน่นอนครับ ได้ของดีก็โชคดีไปนะครับ ใครดวงดีนะครับผม นี่ Winter Wild Card Token นะครับ สามารถเอาไปแลกTOTY Token ได้นะ นี่ ตรงนี้ครับ ใครที่เหลือๆนะครับผมขี้เกียจแบบเดินทอยเต๋าแล้วนะครับ ได้แต่เกลือนะครับ เอาแต้มนี้มาแลกได้เลยครับ สูงสุด 300 แต้มนะครับผม 300 แต้มได้ TOTY Token ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะ ร้านค้าโอตัว 85-97 ใช้ 1,000 FC Point นะครับ 80ประมาณนี้ประมาณนี้แพ็คพวกนี้ก็มีเพชรร่วมด้วยเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ตุนเพชรไว้ก็เอามาเปิดในสัปดาห์แรกเนี่ยน่าจะรวยที่สุดนะครับ ใครที่ยังไม่มีเพชรรีบไปหาเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงพรุ่งนี้นะ ตุนเพชรไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ตุนต่อไม่รอแล้วนะครับ ตุนให้คิดว่าเนี่ยพี่ว่าใครเปิดในสัปดาห์แรกเนี่ยคือรวยนะ ยังไงยังไงก็ขายได้นะครับมาดังนั้นเนี่ยไปตุนเพชรหรือถ้าไม่ตุนเพชรก็นะ FC Point ที่ร้าน DubbleP Shop ได้นะครับผมนะราคาถูกแน่นอนครับนะนี่ตัว 87 ถึง 97 นะครับ อันนี้คือแอนวันเขาเปิดโชว์ให้ดูนะเขาเปิดไป 4 แพ็คนะครับ เดี๋ยวให้ดูผลนะ ว่าผลประกอบการของแอนวันเขาเปิดได้ใครบ้างนะครับ ก็ได้แฮร์รี่เคนนะครับ ได้แฮร์รี่เคนมาเลยนะครับ มีใครบ้าง มีแฮร์รี่เคนนะครับ เงิน 2 ล้านนะ มาเชออกมานะครับ มีการ์ด TOTY มี base icon นะครับผมโอ้โห การ์ดผู้ก่อตั้งก็มานะครับ อย่างนิกโป๊ปนี่ครับริวัลก็มานะ คือมันออกได้หมดเลย UCL ก็มานะครับผม รู้สึกว่านะ เอาเดี๋ยวจับใจความสำคัญนะ สิ่งที่เห็นเห็นนะหนึ่งก็คือ base player นะ ก็คือการ์ดทองนะครับ การ์ดผู้ก่อตั้งนะครับUCL นะสามการ์ดนี้ ไอคอนนะครับไอคอน base icon นะครับ รีวอลบ้างอยู่เนาะประมาณนี้ประมาณที่เห็นคร่าวๆ5การ์ดที่ออกเยอะนะแต่ถามว่ามีโอกาสออกได้หมดไหมมีโอกาสออกได้หมดนะครับ นะประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็เป็น guideline นะครับผมที่ เขาจะ เข้ามานะครับในสัปดาห์แรกนะครับก็จะเป็นตามที่บอกไปเนาะเจซินโย94นะครับ TOTY Icon เจซินโย94นะครับแล้วก็จอห์นสโตน91นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ให้ดู Exchange นะให้ดู Exchange <laughs> ในมีก็ตามที่บอกไปว่ามี5สัปดาห์นะครับแล้วก็มี Honorable นะครับ Honor ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ Honor เกียรติยศอ่ะ Mention Honor รางวัลเกียรติยศนะครับในวีคที่5นี่ครับ ประมาณนี้นะ นี่ให้ไปดู Exchange ดีกว่านะพี่ว่าการที่เราจะเก็งกำลงเก็งอะไรเนี่ยไปดู Exchange ดีกว่านะครับในสัปดาห์ต่างๆนะครับว่ามีใครบ้างแล้วก็ไปเดากันนะว่าจะต้องใช้แต้มอะไรยังไงกันอีกทีนึงนะครับแต่ดูสัปดาห์แรกก่อนดูสัปดาห์แรกเป็น guideline ก่อนแต่คิดว่าใน Exchange นะครับทุกคนเห็นไหม Jan 27ข้างบนนิดนึงนะ พี่ว่าสัปดาห์แรกเนี่ยของดีสุดนะ เจซินโย94นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดินี่ TOTY Icon Exchange ก็น่าสนใจนะในสัปดาห์ที่10กุมภา17กุมภาเนี่ย TOTY Icon Exchange เฮ้ยน่าสนใจว่ะไอ้ตรงที่เขาแบบ สกรีนอ่ะตรงนี้น่าสนนะ ใช่ใช่10กับ17ก็น่าสนครับผม ทีนี้ก็เข้ามาดูในเรื่องของนักเตะบ้างครับผมเอ็มบัปเป้นะครับก็ stat ประมาณนี้ครับผม มีไหมไม่มีรายละเอียดนะเอาดูแบบ stat คร่าวๆแล้วกันนะครับ pace 106ก็พูดง่ายๆนะ speed ดีแน่นอนนะครับเอ็มบัปเป้ พลัง5นะครับดีแน่นอนครับเท้า4 5นะครับ นี่เด็ดสุดคือตรงนี้แหละเออร์ลิงเบลฮาแลนด์4ดาวนะครับทุกคนครับ meta ของแท้แน่นอนนะครับในส่วนของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ เนาะ4ดาวนะครับเท้า54นะ จาก53เป็น54แล้วนะครับโอ้โห ของนี้ meta แน่นอนครับผม ขายดีแน่นอนฮาแลนด์ร่าง TO ร่าง UTOTY นะพวกนี้มันเป็น U ตัว ulti นะครับ เมสซี่นะครับ4ดาวนะครับเท้า54นะครับ speed เป็นไงบ้าง speed ก็โอเคพลังงานดี work rate ไม่แน่ใจนะครับเขาไม่ได้เปิดให้ครบทั้งหมดนะ นี่จูดเบลลิงแฮม96นะครับ จูดเบลลิงแฮมมีอะไรปรับเปลี่ยนไหม speed ดีขึ้นนะ speed ดีขึ้น เกมรับก็น่าจะดีอยู่นะเขาไม่ได้บอกอะไรมากมายนะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เควินเดบรอยนะครับร่างนี้ก็ ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> คิวินดีบอยดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า OVR 96 นะครับ โรดี้นะครับ95 มาทั้งที 97 มาอีก โรดี้ มาบ่อยเกินนะครับโรดี้ก็ยังเป็น 3 ดาวนะครับ เท้า 4-5 เหมือนเดิม รู้สึกว่า speed จะดีขึ้นกว่าเดิมนะ 95 97 ไปเทียบกันดูอีกทีนึงนะครับ ตรงไหนที่มันเพิ่มคิดว่าเนี่ยเป็น defending มั้ง เกมรับน่าจะเพิ่มขึ้นมั้งไม่รู้เหมือนกัน ไปดูอีกทีนะฮะ เตโอเอนองเดสนะครับ ร่างนี้นะครับมาอยู่ที่ 4 ดาวนะครับผม4 ดาวสักทีนะ ใครที่รอ แบ็กซ้ายโน1นะครับของเกมนะครับเตโอเอนองเดสนะครับ4ดาวมาแล้วนะครับ ไปตามกันครับ OVR 95 หรือว่าถ้าใครไม่มีงบก็คิดว่า94ก็ไม่แย่หรอกแต่แค่3ดาวเฉยๆนะครับแต่แบ็กมันก็ไม่ต้องใช้อะไรมั้งเนาะใช่ไหม3ดาวก็โอเคแล้วนะครับรูเบนดีอาร์นะครับอันนี้เราตั้งใจที่จะโหวตเองเลยนะ96ก็โอเคนะครับผม96อ๋อ โอเค defending 102นะครับก็น่าสนใจนะส่วนตัวก็คิดว่าจะเอารูเบนดีเอสเข้าทีมนี่แหละครับ ฟานไดก็ดีนะเดี๋ยวนะขอดูดีแอดดิ ดีแอดวิ่ง85ฟานได88นะครับ speed ฟานไดดูจะดีกว่าเกมรับดีแอดดูจะแน่นกว่านะ physical 100โอ้ physical รูเบนดีแอดก็101เหมือนกันนะ ฟานไดก็101โอ้ตัดใจจากใครสักคนไม่ได้เลยนะครับมีความน่าใช้ครับแต่ฟานได95เองเหรอ ดังนั้น94ก็ไม่แย่หรอกนะแต่ว่าที่ไปเทียบดูแล้วนะคือ speed pace ของฟานไดร่างนี้ร่าง95นะครับสูงกว่าร่าง94ตัว กัปตันกิจกรรมกัปตันครับอาฟิมปงร่างฟรีนะครับผมหรือใครที่เปิดแพ็คได้ ก็เนี่ยแหละประมาณนี้ครับ speed ดีแน่นอน103นะครับฟิมปง เจอร์มี่ฟิมปงนะครับ3ดาวเหมือนเดิมนะครับน่าใช้นะ ส่วนตัวก็ มีความแบบ น่าสนใจ เอเดสันนะครับอันนี้เป็นร่างนอมินีนะครับผมเอดิสันร่างนอมินีก็ประมาณนี้ครับผม ร่างนอมินี พวกนี้เป็นร่างนอมินีหมดเลยนะครับวินิซิอุสนะครับตามที่บอกไปนะคือตัว ulti มันก็มีแค่11ตัวกับ12ผู้เล่นที่โดนโหวตนะครับนะซึ่งก็คือโมซาร่านะครับ <coughs> ที่เหลือก็เป็นนอมินีนะครับไม่สามารถที่เป็นตัว ultimate ได้เนาะยกเว้นว่าจะมีฮอนเนอรัสนะครับฮอนเนอร์นะครับ ในสัปดาห์ท้ายๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มินิอ่ะแฮร์รี่เคนก็ประมาณนี้ครับผม94โรนัลโดร่างนี้ครับผมอ่ะมีเขาโชว์ตีบวกให้ดูนะว่า stat ประมาณไหนแต่ไม่ได้ cap นะครับแต่เอาเป็นว่าดูร่างนี้นะครับ จะให้ดูตรงนี้ครับผมโดยปกติ โรนัลโดนะครับ จะมีแค่2 skill เนาะคือ Finish Shot นะครับแล้วก็ Flair นะครับ โทษทีสิใช่เหรอวะ เหมือนจะมีแค่ 2 อย่างก็คือ มีเลี้ยงเร็วแล้วก็ Flair มั้งน่าจะประมาณนี้ เอ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีมีเลี้ยงเร็วแล้วก็ outside foot shot มั้งประมาณนี้ครับผม เอาเป็นว่ามี skill พลังแฝงเพิ่มมาอีก 2 นะครับนะจาก 2 อย่างเป็น 4 อย่างประมาณนี้ครับ มีความน่าใช้มากครับ โรนัลโด 97 เขาเอาทำมาเพื่อขายของแท้แน่นอนนะ <laughs> อ่ะแจงซินโยร่าง 96 ครับ มีร่าง 94 Exchange ด้วยนะ แต่ว่าร่าง 96 ประมาณนี้ครับผม 94 เราไม่รู้เขาไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ 96 ก็ประมาณนี้ครับ มีความน่าใช้นะ work rate เป็นสูงๆนะครับของเจซินโยนะครับ 96 อันนี้สูงกว่าโมซาร่าแล้วนะครับ ไม่รู้ได้รับผลกระทบหรือเปล่านะ อ่ะ player ก็ประมาณนี้ครับผม มีใครที่เรายังไม่ได้ดูไหม เหมือนเขาจะเปิดฟันเดอร์ซาให้เราดูนะ เนี่ย ฟันเดอร์ซาก็ประมาณนี้ครับผม OVR 96 นะครับ น่าจะเป็น GK ที่ OVR สูงสุดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นักซาของเรา อ่ะเข้าไปดู stat ให้ด้วยนะ ฟันเดอร์ซานะครับ ก็ reflex กับ position นะครับ เกิน100ครับผม101กับ102นะครับ ความน่าใช้อยู่นะ แต่ก็น่าจะแพงแหละนะครับฟันเดอร์ซา ใหญ่เขาดีเน็ตเวทครับ อ่ะพาวเวลเน็ตเวทก็4ดาวนะครับ เท้า 55 นะครับ ประมาณนี้ ดีแล้ว อ่ะแอชลีโคนะครับ ประมาณนี้ speed ก็สูงขึ้นนะครับ เกมรับก็ไปอยู่ที่ประมาณ 90 นะครับ work rate นี้จำไม่ได้นะ เอาเป็นว่าแคปทันก็รู้แล้วนะครับทัน <laughs> อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปตามกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับผมใครที่อยากจะเปิดแพ็คนะครับ บอกเลยว่าอาทิตย์ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเปิดแพ็คเนี่ยคุณถึงแม้คุณจะเปิดได้เกลือ แต่มันสามารถที่จะขายนักเตะได้นะ เพราะมันเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเติมแพ็คนะครับ ไม่สามารถหาเพชรได้ก็แนะนำที่ร้าน DubbleP แล้วกันครับ FC Point เนี่ยถูกแน่นอนนะครับเนาะถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับเนี่ยนักเตะก็ประมาณนี้ครับผม มีใครที่ขาดเหลือไหมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ น่าจะประมาณนี้ครับเขาไม่ได้เปิดนะเน็ตเบดคานาวาโรให้ด้วยนะ ประมาณนี้อ่ะเอ็มบัปเป้นะครับ มีร่างนอมินีนะ เอ็มบัปเป้ร่างนอมินีก็น่าใช้นะครับผม โอ้เอ็มบัปเป้ออกมาเยอะหลายหลายร่างเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ้าวเรียบร้อยแล้วฉัน <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนครับ เจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ